กราบสวัสดีงามทุกเสียงทุกสายนะฮะ ก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะฮะทุกๆวันนะครับ วันนี้อาจจะมาไวหน่อย <laughs> นะทุกทีก็จะเปิดเพลงยาวเลยแต่ขณะนี้ก็ยังเปิดยาวหน่อยนะครับตั้งแต่เพลง อ่าที่เพิ่งจบไปผู้ใดต้องการเป็นอย่างโนจึงหน้างอหน้าเงาไพรโนว่าเจ้าจึงหน้าเงาหน้างอ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นผลงานการประพันธ์ของหลวงพ่ออนุพิชาโต ท่านอาจารย์ฟูกิติกรสุทธิสน ฟูไฟเตอร์สตูดิโอ นะครับ ทำดนตรี vocal เสียงร้องก็จะเป็นมักม่วนมิวสิกนะฮะโดยผมเอง สถาพรนะหรือนามศิลปินก็เอกสถาพร ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะฮะที่ติดตามรับฟัง อย่างผมเองนะครับฟังครับถ้าจะให้เรียกเป็น ศิลปิน คงห่างไกลนักนะฮะคงจะเรียกได้แค่ เอ่อคนร้องเพลง นะฮะคำว่าศิลปินนี่มันไกลจากผมมาก นะ ก็เป็นแค่คนร้องเพลง ถามว่าคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จในการร้องเพลงไหมสถาพร ทุกคนมีความคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จ เช่นกันผมเองก็เช่นกัน แต่จะได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะไม่เคยไม่เคยที่จะ บอกว่าโอ้พอตั้งความหวังไว้แล้วมันจะต้องสำเร็จ ไม่มีอะไรหรอกครับที่มันจะสำเร็จได้โดยง่าย นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำก็คือการจะเป็นคนดี ไม่การเป็นคนดีคืออะไรสถาพรคือทำแล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นทำ ผมคิดว่าหน้าแค่นี้ก็คงจะพอแล้วมันการเป็นคนดี นะฮะคงจะพอ ทำแล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเองและคนอื่นทำ ถ้าทำแล้วเดือดร้อนแก่ตัวเราอย่าทำนั่นคงไม่ดี ทำแล้วเดือดร้อนแก่คนอื่นด้วย ไม่ทำนั่นน่ะคงไม่ดี นะฮะ คงจะเป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้นครับทำแล้วดีแต่ตนเอง ดีกว่าคนอื่น นะฮะทำ พอ คิดง่ายนะสถาพรก็มันก็ได้แค่นี้จริงๆอ่ะท่านผู้ฟัง นะฮะเหมือนกับความโด่งดังกับผมนี่แหละครับไม่มี โด่งดังแล้วครับ มีแต่ โด่งดงดง <laughs> นะฮะมัน มันได้แค่นี้จริงๆพอมันได้แค่นี้ปั๊บคิดแล้วสบายใจ นะโอ้ เขาสร้างให้เรามาแค่นี้ จะไปดิ้นรนอะไรมากมายนักนะเขาสร้างเรามาแค่นี้พอ นะฮะ มีความรู้ความสามารถก็ทำแค่พอ เมื่อวานนี้ก็ อนุโมทนาบุญนะฮะห้องน้ำ สุขาพัฒนาจิต นะฮะที่วัดป่าประทานพร บ้านดอนไพรตำบล ท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีครับโอ้โหสวยงาม วันนี้วันพระด้วย นะครับก็เปิดใช้เลยนะฮะ อนุโมทนาจิตนะครับผู้ฟังครับหลวงหลวงพ่อไก่เนี่ยหลวงพ่อพงศกรหรือหลวงน้าพงศกรเนี่ย หลายๆคนก็เรียกหลวงพ่อหลายๆคนก็เรียกหลวงน้า ที่ท่านไปเป็น เอ่อ เจ้าเจ้าคณะธุดงคสถานพัฒนาจิต แม่สอด จังหวัดตาก เมื่อก่อนนี้ท่านก็จะมา ท่านก็เป็นลูกท่านท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนนท์พิชาโต ท่านก็มีปรารภว่าอยากจะทำห้องน้ำให้กับ เจ้าวัดป่าประทานพร มุเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มุทิตาจิตหลวงพ่อในวันเกิดวันที่ยี่สิบวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ นะฮะมุทิตาจิตก็ ก็ปรารภว่าอยากจะทำห้องน้ำ ให้กับวัดป่าประทานพร ทีนี้ห้องน้ำที่ ท่านต้องการนะฮะ ก็จะเป็นถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นภาษารุ่นใหม่ๆก็วินเทจนะฮะคือกึ่งธรรมชาติ นะฮะ ใช้วัสดุไม่ใช่ใช้วัสดุธรรมชาตินะใช้วัสดุทันสมัยนี่แหละ แต่ให้ทำแบบ แบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติ โดยใช้สีสันเป็นสีเขียว นะฮะแล้วก็ทำง่ายประหยัด เร็ว แล้วก็ถูก ให้ถูกใจทั้งผู้รับ ทั้งผู้ให้ทำ ทำยังไงสาพรผมก็เป็นคนกลาง คนกลางคือเป็นผู้กระทำ ผู้ทำผู้สร้าง นะฮะ เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุปัจจัยมีปัจจัยจากมีเหตุจากความต้องการ นะฮะ จากศูนย์พัฒนาจิตอำเภอแม่สอดนะฮะโดยหลวงน้าไก่ นั้นเหตุเหตุเกิดขึ้นมา ปัจจัยปัจจัย ปัจจัยคือเริ่มการกระทำการกระทำคือไม่ว่าจะเป็นเงินไม่เรื่องของเงินขั้นแรกแหละนะเงินปัจจัย ปัจจัยส่งขึ้นมานะฮะเหตุเหตุเกิดขึ้นมาคือคิด อยากได้อยากให้ นะฮะ ปัจจัยคือปัจจัยคือ การส่งไม่ว่าจะเป็นเงิน การบริหารจัดการ นะฮะ การบริหารจัดการก็คือปัจจัยส่งขึ้นมาปั๊บผมก็บริหารจัดการให้ในงบที่จำกัด งบที่ถูกบีบอัด นะฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างใช้คุ้มค่าหมดเลย คุ้มค่า พอ พอพอแบบนี้ปั๊บเนี่ยง่ายเลย เหตุและปัจจัยต่างๆทำง่าย นะฮะ ทำด้วยหัวใจก็ต้องขอบพระคุณทีมงานของร้านสถาพรอิเล็กทริกด้วยครับไม่ไม่ว่าจะเป็นน้องต่อ ลูกพี่พาด น้องบอย นานุ นะครับ รวมถึงดีเจน้องนางน้องกวาง น้องกุ๊กกิ๊กนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านเลย นะฮะที่ร่วมกันทำ ทำตั้งแต่วันแรกนะฮะ จนถึงวันนี้เมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆฮะติดตั้งระบบไฟฟ้ากับติดประตู ประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงเสร็จ นะฮะ ก็จบถูกใจทั้งผู้ให้ นะฮะ ดีใจทั้งผู้รับ นะครับก็เรียบร้อย นะเวลาคนบุญทำไรนะฮะท่านผู้ฟังครับมันจะสงบเย็นแล้วก็เร็ว นะห้าวันจบ ห้าวันจริงๆไม่ไม่ใช่ทั้งห้าวันนะ <laughs> นะฮะมันมันก็มีทำมั่งไม่ทำมั่งนะเมื่อวานนี้ก็แค่ครึ่งวัน ก็นั่นแหละครับฟังครับต้องขอบคุณน้องต่อเลย เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง นะครับ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลย ผมก็จะเป็นในเรื่องของแนวคิดนะครับแล้วก็ในการหา อุปกรณ์ ให้ แล้วก็ออกไอเดียนิดๆหน่อยๆจากที่เห็นจากเหตุก็คือผู้ให้ มาตีโจทย์ให้แตกนะครับตีโจทย์ให้แตกแล้วก็หาอุปกรณ์ให้มันพอดี ในขณะที่มีงบจำกัด นะครับก็ครบเรียบร้อยสี่ห้อง วันนี้เปิดใช้เป็นทางการ นะโอ้สถาพรนี่ คุยเนี่ยเก่งจริง <laughs> ผมไม่ได้เก่งนะฮะแต่ทีมงานผมเก่ง ผมมีแค่ไอเดีย นี่แหละครับผู้ฟังครับถ้ามองในเรื่องของหลักธรรม หลักธรรม นะฮะมองในเรื่องของบุญของในเรื่องของวิทยาศาสตร์ คือธรรมะนี่เป็นธรรมชาติธรรมะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ด้วยบุญนั่นแหละฮะนะว่าครับบุญคืออะไรคือความพร้อมความอิ่ม นะฮะ บุญคืออะไรเนี่ยคือความสงบเย็นหลายๆคนบอกกัน บุญคืออะไรหลายๆคนบอกว่าบุญคือการให้เดชสถาพรแหม มันได้หมดแล้วครับผู้ฟังครับนะถ้าเป็นเรื่องของบุญ ผมกลับคิดว่า บุญคือความสบายใจ ก็ใช่ นะฮะบุญคือความสบายใจ ทำแล้วสบายใจ เหมือนที่ผมบอกว่า ทำแล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นทำแค่นั้นเอง มันก็โยงใหญ่ไปเหมือน เหมือนกับ เหมือนกับใยแมงมุมเนาะนะฮะสะเทือนที่หนึ่งถึงที่หนึ่ง นะฮะเวลาบุญนะ มันก็เหมือนใยแมงมุมอะต่อต๊อกที่หนึ่งก็สะท้านไปทั่ว ทีนี้พอสะท้านไปทั่วปั๊บเนี่ยทุกคนจะรู้หมดเลย นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าสะท้าน นาน นะฮะถ้าเราต่อแรงปุ๊บมันก็สะท้านกว้าง ต่อเบาก็สะท้านไม่เยอะแต่ถึงกัน แต่ถึงนะ ไม่ใช่ไม่ถึง มันก็พูดกลับไปกลับมาเนาะนะฮะเรื่องของพวกนี้มัน มันคุยยากนะเพียงแต่ว่าใครถึงก่อนคนนั้นเข้าใจก่อนคนนั้นสุขก่อน ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะเรื่องราวต่างๆเล่าสู่กันฟังได้ ก็ประมาณนั้น ก็ขอบพระคุณนะฮะไปกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางด้วยครับนะเมื่อวานนี้คุณยายสังวรเนาะ นะสถาพรไปส่ง นะครับผลิตภัณฑ์วีรูทีนคุณยายสังวรก็อยู่ที่จระเข้หินตรงหัวมุมวัดนั่นแหละวัดจระเข้หิน เมื่อวานก็ได้นั่งคุยกับคุณยายแป๊บหนึ่งนะฮะนะครับ ก็พอดีจะเข้าโคราชด้วยนะครับมีธุระนะฮะ ก็ไปนั่งคุยคุณยายคุณยายทานไปหนึ่งกล่อง คุณยายก็ชมอย่างนี้ก็เดี๋ยวดีเลยเดียสถาพรรู้สึกดีขึ้น นะท่านก็ทานไปกล่องที่สอง คนแถวนี้เขาก็ยังไม่กล้าซื้อดอกสถาพรมันจึงจะเพงว่าดิ คุณยายเล่านะ ให้ยายลองดูก่อน ยายก็ เขาเรียกว่าร้อยอะไรนะไอ้ ที่เป็นพวงมาลัยที่ ที่แขวนหน้ารถอะไรเนี่ย คุณยายจะนั่งเย็บ เมื่อก่อนนี้ท่านจะเพ่ง เพ่งแล้วก็จะไม่ค่อยนั่นนะฮะ เพ่งแล้วมองดูรู้สึกว่าท่านจะแสบท่านไม่แสบตาแต่มอง มองไม่ค่อยชัดนะฮะท่านก็จะมองไม่ค่อยชัด แต่ทีนี้นะครับผู้ฟังครับผมเองก็ ก็ด้วย ด้วยไปนั่งคุยกับท่านเนี่ยท่านก็ชมใหญ่เลยนะฮะบอกว่าดีแล้วสถาพร อยากจะ อยากจะสั่งต่อนะฮะ ก็เลยไปส่งอีกกล่องหนึ่ง ถ้าทีนี้ดีแล้วเนี่ย คนแถวนั้นเนี่ยบอกว่าจะซื้อด้วย <laughs> จะซื้อด้วย นะครับก็นั่นแหละครับนะฮะท่านก็เลย โอ้ได้คุยกันพักหนึ่งแหละ หลายๆคนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็น นะฮะยังไม่อยากจะไปหาหมอ บอกว่าถ้าลอกแล้วเนี่ยโอ้ยมันต้องพักผ่อนเป็นสามเดือนสี่เดือนเนี่ยใครจะไปคุมไหว ก็หาผลิตภัณฑ์วีรูทีนไปทานดิ โทรหาดีเจน้องนางนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ เจ็ดเก้าศูนย์หกสี่เจ็ดห้า แล้วผลิตภัณฑ์วีรูทีนจริงๆเนี่ย ท่านที่อื่นนะที่อื่นนะ ขายเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ แต่ที่ดีเจน้องนางนะครับผู้ฟังครับเราได้รับการแต่งตั้งจากคุณนุ้ยนิพัสลา พี่จรวดนะฮะ เราก็เลย ขายในราคาแบบเบาๆนะฮะ ราคาถูกเลยแหละนะครับ เอาเก็บเงินไว้ซื้อหมากซื้อผูเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย นะซื้อยาดูดก็ได้น้อยตาเนาะ <laughs> นะฮะ ก็เก็บไว้นะครับ ก็สั่งซื้อกับดีเจน้องนางได้นะฮะราคาที่ถูก เรา เราค้าขาย เราได้นำคำพูดของหลวงพ่อมาใช้ ขายสินค้าที่มีอยู่จริง ขั้นแรกแหละครับ ขายของ ให้เหมือนกับขายแบบให้ครอบครอบครัวให้พี่น้องเรา บริการให้เหมือนกับพ่อแม่พี่น้องของเราเลย ก็จริงๆทุกคนเป็นพ่อแม่พี่น้องผมหมดเลยนะผมกราบขอบพระคุณ มากๆเลย นะทุกๆคนที่ ที่ได้ ให้รับการให้การสนับสนุนนะฮะ บอกว่าอยากจะได้อะไรก็โทรกับดีเจน้องนางนี่แหละให้สถาพรไปส่งนะ นะฮะ ผมก็บริการนะครับนี่ทุกๆคนเนี่ยเป็นเป็นครอบครัวเลย เพราะนั้นอย่าลืมกันเด้อนะครับมีอะไรก็โทรหากัน นะฮะผลิตภัณฑ์วีรูทีนเนี่ย ต้องทานประจำนะครับนะ ทานทานทานดีแล้วเนี่ยอย่าหยุดทานนะครับเบื่อแล้วนะมันไม่ค่อยมีตังค์ซื้อไปกล่องหนึ่งทาน สองสาม วันทานเม็ดหนึ่งก็ได้ครับนะฮะอย่าหยุดเหมือนผมนี่แหละ อย่าหยุดนะครับอย่าหยุดนะอย่าหยุดทาน ให้ทานทุกให้ทานแบบซื้อไปกล่องหนึ่งเนี่ย ถ้าสามวันต่อหนึ่งเม็ดเนี่ยเราก็จะทานได้ประมาณสามเดือน สองสาม เดือนเลย นะฮะไม่ต้องทานทุกวันแต่กล่องแรกนี่ควรจะทานทุกวัน แต่ถ้าอยากกระตุ้นเลยนะครับเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเลย รู้เลยนะครับผู้ฟังครับชัดเจน เหมือนคุณยายสังวรเมื่อวานเนี่ยที่คุย ยายทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดเลยเดชสถาพรเนี่ย กินเสร็จปั๊บโอ้รู้เลยนะฮะแปลกแตกต่าง มองเห็นชัดเจนขึ้นนะ อันนี้อยู่ที่จระเข้หินคุณยายสังวร ป้าติโดสถาพรขนาดนั้นนี่ ก็ทีนี้ก็หลังจากดีเสร็จปั๊บเนี่ย นะครับก็ทาน แค่ ก่อนนอนนะฮะครั้งละเม็ดนะกล่องที่สองนะ กล่องที่สามกล่องที่สี่ก็สามสี่วันเม็ดหนึ่งสามสี่วันเม็ดหนึ่ง ทำไปลืมๆไปได้นะครับทานไปดีขึ้นแน่นอนนะครับผมผมก็ใช้ในลักษณะอย่างนี้ กับผลิตภัณฑ์วีรูทีนนะฮะโทรหาดีเจได้น้องนางได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้าครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า นะครับนะโทรหาได้เลย ผมก็จะไปทะเลทะเลทะเลไปส่งให้ <laughs> นะฮะก็ประมาณนั้น ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ผมเองไม่มีอะไรมอบให้นะนอกจากความจริงใจแล้วก็ความรักนะฮะความผูกพัน ที่ทุกคนได้มอบให้แล้วก็ผมจะย้อนกลับไป ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะฮะ เรื่องราวต่างๆที่เราพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงหมดเลย นะฮะสถาพรไม่มีเวลามานั่งโกหก ไม่มีเวลามานั่งหลอกล่อเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ซื้อสินค้า นะฮะไม่มีเวลาที่จะ มานั่งปั้นหน้านะฮะ เล่าความเท็จอะไรล่ะครับนี่เรื่องจริงหมดเลย เพราะชีวิตนี้นะฮะท่านผู้ฟังครับผม ผมยึดในหลัก หลักศีลห้า เนี่ยฮะไม่ฆ่าสัตว์ หนึ่งละเจตนาที่ดี วันนั้นน้องเขาจับไก่ได้ตัวหนึ่งนะฮะ จับไก่ได้ตัวหนึ่งเป็นแต่ว่าเลยไก่ป่าเนาะ <laughs> นะฮะ ทีนี้ไก่ป่าตัวนี้ที่มันจับง่ายเพราะว่าเชือกมันรัดที่ขามันแล้วมันเจ็บ นะฮะน้องเขาจับได้ ผมไปเห็นพอดีก็เลยขอน้องเขาบอกว่าโอ้น้องปล่อยไปเถอะนะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์ก็ได้ นะตังค์ไปซื้ออะไรกินเนาะนะ แต่ให้ตัดเชือกที่ขาให้มันด้วยแล้วก็ปล่อยมันคืน นะฮะมันเจ็บเพราะมันโดนรัดมากนะครับ ด้วยเป็นอุบัติเหตุต่างๆหรือเปล่านะฮะมันไปรัดขามันแน่นตึ๊บเลย นะครับมันก็คงจะเจ็บปวดมาเล่าแหละนะครับพอตัดออกปั๊บแล้วให้ปล่อย โอ้ ก็เป็น เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นชีวิต ที่ได้รอดตายเราจากปากของเรา ถ้าเขารู้ภาษาเขาคงจะอนุโมทนาบุญเด้อโอ้ยนะขอบพระคุณเด้อที่พูดให้ ฉันได้รอดตาย ก็ประมาณนั้น นะฮะทีนี้ก็แล้วแต่วิบากกรรมแล้วครับถ้ากรรมเขามีเขาคงจะโดนจับอีกแล้วก็ทีนี้คงจะโดนต้มแล้วทีนี้ <laughs> นะฮะก็รักษาตัวรอดไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมัน มันอยู่ที่กรรม กรรมคือการกระทำนะกรรมดีก็คือการทำดีนั่นแหละ กรรมชั่วคือการทำชั่วนั่นแหละครับนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหตุผลและปัจจัยนั่นแหละผมที่ผมบอกนึกในเรื่องของเหตุ นึกในเรื่องของผลนะครับ ผลบุญ นะฮะผลบุญผลกรรม นั่นแหละครับท่านผู้ฟังมันเป็นมันเป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังได้เนาะ บางเรื่องบางอย่างก็เล่าถูกมั่งไม่ถูกมั่งท่านผู้ฟังพิจารณากันเอาเองเด้อนะ เพราะว่าบางอย่างผมก็ไม่ใช่เป็นผู้รู้หรอกครับเนาะไม่ใช่เป็นผู้รู้ ไม่ใช่เป็นผู้ตื่นมากมายแต่พอจะสลัวสลัวพอมองเห็นแสงลำไร นะฮะในเรื่องของการทำดีการเป็นคนดีเป็นยากนะฮะผมบอกเลย แต่เราก็อย่าท้อในเรื่องของการเป็นคนดี นะฮะอันคำพูดต่างๆเมื่อวานนี้ผมก็คุยกับน้องเขา ผมก็สอนกับน้องเขาบอกว่า อย่าไปยึดติด กับคำพูดของใคร แล้วก็อย่าไปสนใจมากมายกับกับคำพูดของใคร เราต้อง หันมามองในเรื่องของใจของเรา ว่าเราเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไหม หากแม้นเป็นจริงก็ควรจะปรับปรุงแก้ไข หากแม้นไม่เป็นจริงเราก็คิดว่ามองผ่านๆไป เนี่ยฮะมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ อย่าไปต่อล้อต่อเถียง ชนะแล้วได้อะไร เถียงชนะความสัมพันธ์ก็ลดลง นะเถียงกับคนรักนะครับ ชนะความสัมพันธ์ก็ลดลง เถียงกับเจ้านายนะฮะ งานการก็เริ่มแย่ลง นะฮะ เอาจริงๆนะ เถียงชนะเพื่อน คำว่าเพื่อนก็จางหายไปขาด นะฮะเพราะฉะนั้นครับชนะแล้วได้อะไรถามก่อน นะฮะเยาะเย้ยถักถางคนอื่น เยาะเย้ยแล้วได้อะไร นะฮะ มันมันต้องถามอ่ะท่านผู้ฟัง โอ้สถาพรนี่เฒ่าหลายแล้วเด้นี่ <laughs> คิดได้แบบนี้ไม่ธรรมดานะเฒ่าเฒ่า <laughs> มันก็เอาตามเหตุและปัจจัยนั่นแหละครับนะมันไม่มีอะไรมากมาย เฒ่าก็เฒ่าดิเนี่ยเฒ่าก็เฒ่ายอมนะฮะ ไม่มีอะไรหนีไปได้แล้วครับน้องฟังครับเนี่ยวัยเกิน แหม ถ้าเป็นอีกสักสิบปีก็เริ่มเข้าสู่ เขาเรียกวัย วัยหนุ่มเก๋าแล้วนะเก๋านะ นะถ้าหกสิบปีไปเนี่ยเก๋าแล้วเด็กแน่ ไม่ใช่เฒ่านะเก๋า <laughs> วัยเก๋า <laughs> นะ ก็ก็ดีนะฮะทุกวันนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของอาหารการกิน นะครับถ้าเราคุมเองได้นะฮะแล้วก็ดูแลตัวเองได้เนี่ยออกกำลังกายช่วยด้วยสถาพรเนี่ยทานอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไหม ทานครับเมื่อก่อนไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่ามันจะช่วยได้ นะฮะ ตอนเป็นหนุ่มน้อยๆนะครับอายุน้อยๆนะ ก็ไม่เคยเชื่อหรอกโอ้ยกินไปทำไมเปลืองตังค์เนี่ยกินเหล้าดีกว่า <laughs> ก็ประมาณนั้นเนาะ เมื่อก่อนคุณยายของผมนะฮะคุณยาย ชัดนะฮะเปราะกระโทก นะท่านเสียไปนานละนะครับท่านก็ บอกเลยว่านายเอ้ยลูกเอ้ย เมื่อก่อนผมเป็นนักกีฬานะฮะ ได้เงินมาทีหนึ่งก็เยอะอยู่นะ ไม่เคยเชื่อเลยนะฮะ นายเอ้ยลูกเอ้ยเงินทองมันหายากเก็บไว้ดึงเด้อลูกเด้อซื้อทงซื้อทองไว้ ไอ้เราก็เป็นหนุ่มเนาะ เงินก็รู้สึกหาง่าย ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกินเหล้าเมายาไปกับเพื่อนฝูง ป๊าดพอมาถึง เมื่อสัก อายุสักสามสิบกว่าๆคิดได้ยังตอนนั้นก็ยังคิดได้ไม่เยอะนะท่านผู้ฟัง นะฮะตอนเป็นผู้รับเหมาเริ่มต้นรับเหมาว่าเงินทองโอ้ยเนี่ยมันหาง่ายเด้วะ ก็เหมาไปก็กินไปมีลูกน้องก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงยากันไปหาอะไรกินตกเย็นนะ นะฮะ พอมาถึงจุดๆนี้ได้โอ้ วัยวุฒิถึงนึกถึงเลยว่าคำพูด ที่พ่อแก่แม่เฒ่าคุณตาคุณยายท่านสอนมา มันตรงเด้เลยเด้ มันตรงเด้เลย มานั่งย้อนบอกว่าโอ้นี่แล้วเนี่ยพ่อแก่แม่เฒ่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ของเราที่สอนมาเนี่ยท่านมีประสบการณ์มาก่อน นะ ท่านมีประสบการณ์มาก่อนท่านก็สอน แม่ถ้าแต่มานั่งนึกอีกทีก็อ่ะก็ตามเหตุและปัจจัยแหละ ถ้าเราไม่มีวันนั้นเราคงไม่มีวันนี้นะฮะประสบการณ์ต่างๆที่เราเก็บเกี่ยวไป สถาพรกินเหล้าไหมทุกวันนี้ไม่ดื่มไม่กิน นะฮะ นะฮะไม่ดื่มไม่กินมาสิบ เมื่อวานนั่งนับกับ น้องๆเขาเนาะสิบสาม สิบสี่ปีแล้วดิ คือไม่ไม่สนใจเลยแล้วไม่ไม่มีการบวชด้วยนะ ไม่มีสัญญาอะไรกับใครนะฮะไม่มีสัญญาอะไรกับใคร ไม่ ไม่ไปบนบานศาลกล่าวกับใคร นะไม่สัญญากับใครไม่บนบานศาลกล่าวกับใครไม่มีสัญญาใจไม่มีอะไรกับใครคือบอกว่า เลิกดีกว่าไม่เอา นะฮะไม่เอาไม่ดื่มไม่กินเพราะว่า ใช้ใช้ชีวิตมาครบหมดละ นะ กินก็กินแบบสุดๆนะฮะ จน หลายๆคนบอกว่าคนคนนี้ไม่มีอนาคตแล้ว <laughs> ตัดใจเลิกนะเลิกจริงๆเลิกจริงๆจังๆ คือไม่ได้มีอะไรนะมาดลใจผมผมบอกโอ้ไม่ไหวละร่างกายก็ไม่ค่อยดีละ เลิกชึบเลิกเลย ตอนที่ดื่มตอนที่กินเนี่ยเพื่อนฝูงเยอะมาก นะฮะมากจริงๆวันหนึ่ง โอ้นะฮะเย็นตกเย็นมาเนี่ยเป็นวงเลยแหละ <laughs> เล่นไฮโลแล้วแต่มันไม่ใช่กิน นะฮะ พอมาถึงจุดๆหนึ่งนะครับเลิกเลยเพื่อนฝูงหายเกลี้ยง ก็ดีนะฮะ นะฮะก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี ดีหมดเลยนะฮะเพื่อนฝูงไม่มีก็ดี เราคัดเฉพาะคนที่ ที่มีใจตรงกับเรา นะฮะเพื่อนฝูงมีเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนคน แต่ถ้ามันไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีสักคนสองคนที่ พร้อมที่ช่วยเหลือดูแลกันให้คำปรึกษากัน สักคนสองคนก็พอนะ ชีวิตนี้มันจะเอาอะไรมากมายนักนะฮะวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน เราจะไป เอาใจทุกคนได้ยังไงเนี่ยอ่า ท่องแบบนี้เลยดิ นี่แหละครับรายการในตอนเช้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ เพิ่งเจอนี่แหละไอ้คนจัดรายการแบบนี้ <laughs> บ่นกระปอดกระแปดเนาะทำไปนะฮะเนี่ยรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับผมยังไม่เคยตั้งชื่อรายการเลยนะท่านผู้ฟังจัดมาเป็นสิบปีแล้วเดี๋ยว ตอนเช้านี่ก็สถาพรรายการอะไรไม่รู้เหมือนกันฮะ นะฮะไม่รู้เหมือนกันผมก็ตัวเองขนาดจัดรายการผมยังไม่รู้เลยว่าผมจัดรายการอะไรอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ทนทนฟังไปเนาะโซเล่โซเล่กันไป นะฮะเอ้ายังไงก็ฝากก็ด้วยก็แล้วกันสำหรับดีเจน้องนางนะฮะศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางไม่ว่าผลิตภัณฑ์แก้ปวดเมื่อยครับ พี ออส โฟร์ เอส นะครับกล้วยกล้วยนะฮะเพชรดีไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์วีรูทีนผลิตภัณฑ์เป่าชุลูและก็ร้านสถาพรแอร์อิเล็กทริกครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับรักและคิดถึงเหมือนเดิมครับสวัสดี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 ครับ